จัดเต็มก่อนเปิดฤดูกาลใหม่ปี สอง หมอลำ สาวน้อยลำเพลินโชว์ ที่บอสโจโยมนิน ส่งพ่อกานต์ชัยเป็นผจกวาศิวดล เป็นผู้นำทีมงานบนเวที ล่าสุดพ่อกานต์ชัยวัด ติวทีมงานซ้อมหนักทั้งลำเรื่อง ลำกลอนและแดนเซอร์ พร้อมเสริมทัพหมอลำ เจนใหม่ไฟแรง ทั้งน้องหมิวชนทิชา น้องพีชรพนาม และพระเอกอาพิชิตชัย สู่ครอบครัวสาวน้อยลำเพลินโชว์ สมทบตัวหลักอย่าง นัทสุรศักดิ์ มานะเพชรบ้านแพง ฮักแพง เพชรบ้านแพง โปมแต้มอติพร เป็นต้น เรียกว่าน่าจับตาความปังอลังการ สาวน้อยลำเพลินโชว์ปี สอง เปิดฤดูกาลอีกไม่นานเกินรอแน่นอน เป็นผู้นำทีมงานบนเวที ล่าสุดพ่อกานต์ชัยวัด ติวทีมงานซ้อมหนักทั้งลำเรื่อง ลำกลอนและแดนเซอร์ พร้อมเสริมทัพหมอลำ เจนใหม่ไฟแรง ทั้งน้องหมิวชนทิชา น้องพีชรพนาม และพระเอกอาพิชิตชัย สู่ครอบครัวสาวน้อยลำเพลินโชว์ สมทบตัวหลักอย่าง นัทสุรศักดิ์ มานะเพชรบ้านแพง ฮักแพง เพชรบ้านแพง โปมแต้มอติพร เป็นต้น เรียกว่าน่าจับตาความปังอลังการ สาวน้อยลำเพลินโชว์ปี สอง เปิดฤดูกาลอีกไม่นานเกินรอแน่นอน